วันนี้เดี๋ยวจะคุยเรื่องของ Trend Line กับ RSI นะครับ ถ้าเรายกมาเป็น setup เนี่ย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยไม่เห็นภาพ ผมเลยทำคล้าย ๆ เป็น trade journal แล้วทำเป็นลักษณะไล่ไปทีละชุดละชุดละชุดบนหนึ่งเทรนเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเห็นความเเห็นการใช้งานจริง ๆ ของมันว่ามันเป็นประมาณไหน หัวข้อที่เราจะคุยกันนะครับ เรื่องของ RSI นะครับข้อสังเกตในเทรนขาขึ้นขาลง ควบคู่กับ RSI รู้จัก Regular Di และก็ Hidden Di Regular Di ก็คือลักษณะของการกลับตัวนะครับเทรดกลับตัว การเทรดกลับตัวก็คือการเทรดสวนเทรนเพราะคาดว่ามันจะกลับตัว แล้วก็ Hidden Di ก็คือเทรดตามเทรนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า Regular กับ Hidden อะไรนะครับ มี win rate ที่ดีกว่ากัน เราก็ต้องเข้าใจว่าเทรดตามเทรน win rate สูงกว่าอยู่แล้วครับ เทรดกลับตัว win rate ต่ำเห็นไหมครับ อันนี้เวลาเราเทรดนะครับ เวลาเทรดเราเทรดตามเทรนหรือเทรดตามเส้นเทรนเนี่ย มันมีทั้ง setup ที่มี Hidden Di กับไม่มี Hidden Di คราวนี้มันก็มีคำถามอีกแหละ ว่าถ้าเกิดเราเลือกที่จะเซตตาม Hidden Di เดี๋ยวมันก็มี เดี๋ยวมันก็ไม่มี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไม่มีมาก่อน get ไหมครับ เอาไม่มีมาก่อน และถ้ามันมีมันก็confirm เรา เดี๋ยวไล่เป็น step ไปไม่งงแน่นอนเทรดกลับตัวนะครับ ก็คือสร้าง setup แบบที่ไม่มี regular di มาก่อน คือเทรดไปในลักษณะที่ราคากับ RSI ไปในทางเดียวกัน ให้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ ไปก่อน แล้วในแบบเดียวกันนี่แหละ แต่มันดันเกิด Divergent ก็คือเกิด Regular Di มันก็จะทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้น Hidden Di หรือ Regular Di ต่างก็เป็นตัว Confirm Setup ที่เรากำลังเทรดอยู่นั่นเองนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราคุยแค่เรื่องของ Divergent หรือเราคุยเรื่องของ Hidden Di อย่างเดียว ทุกท่านก็จะต้องพยายามไปหา แล้วก็ตาเหลือกกลับมาว่าเจอบ้างไม่เจอบ้าง คราวนี้ผมมองอีกแบบหนึ่งคือ และถ้าเทรดแบบความเป็นจริงไปเลยอะเทรดเหมือนจริงไปเลยในแต่ละชุดละชุดละชุดเนี่ย ท่านก็จะเห็นความต่อเนื่องของมันว่า มีกับไม่มี regular กับ hidden นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งว่านะครับ อะไรมันเกิดบ่อยหรือไม่บ่อย หรือจริง ๆ แล้วก็ไม่จำเป็นเห็นนะครับ มีก็ดีไม่มีก็ไม่จำเป็นเก็ตนะ